เฮ้ยเบนเบนเบน ผู้หญิงคนนี้ไงที่กูเล่าให้มึงฟังอ่ะกูตามจีบมาเป็นเดือนแล้วจีบไม่ติดสักทีเลยว่ะ
ก็เพราะว่ามึงหน้าด้านไม่พอไง มึงตามกูมาเดี๋ยวกูจัดให้ <coughs> โอ้น้องสาวครับโสดอยู่เปล่า
ทำไมอะ
เออคืออย่างนี้คือเพื่อนเราชอบเธอเดี๋ยวเธอพาเพื่อนเราไปเลี้ยงข้าวหน่อยนะแล้วก็พาไปดูหนังช้อปปิ้งด้วยล่ะ แล้วเธอก็จะได้เพื่อนเราเป็นแฟนเลย
ใช่ใช่เราไม่ง่ายนะแต่ก็ได้ไม่ยากหรอก
เพื่อนเราฐานะดีนะ เฮ้ยมึงมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่วะ
สามพันแปดแต่บ้านเรามีหมูตัวหนึ่งนะไก่สามตัวแล้วเป็ดอีกหกตัวนะแล้วก็
เออพอพอพอ เห็นไหมล่ะฐานะเขาดีใช้ได้เลย เอออีกสองสามวันพวกเธอก็สามารถแต่งงานกันได้เลยนะ ทรัพย์สินมรดกทั้งหมดที่เพื่อนเรามีอ่ะจะกลายเป็นของเธอทันที <laughs> มันหัวเราะอย่างนี้ไม่ให้เกียรติพวกเราเลยนี่หว่า เออหัวเราะอะไรนักหนาวะ ผีจ่อปากมาหัวเราะเรื่องไงวะ บ้าแน่เลยวะ ไปชอบคนบ้าได้ไงวะเนี่ย ว้าวผู้หญิงคนนี้ดูน่ารักจังถ้าได้มาเป็นแฟนนี่คงดีเลยนะไปขอไลน์เธอหน่อยดีกว่า มีอะไรวะ
มึงจะไปขอไลน์เธอใช่ไหม
ใช่
มึงเคยคิดบ้างไหมถ้ามึงไปขอไลน์เธอนะ
มึงต้องพาเขาไปดูหนังช้อปปิ้งกินข้าวเสียเงินทั้งนั้นเลยนะเว้ยแล้วพอมึงคบไปนานๆนะมึงก็ต้องขอเขาแต่งงานอีกแล้วพอมึงแต่งงานก็ต้องให้ค่าสินสอดอีกสินสอดสมัยเนี่ยสี่ห้าแสนขึ้นเลยนะเว้ยไหนจะค่าแหวนค่าจัดงานอีกแล้วพอมึงแต่งงานไปมึงก็ต้องซื้อบ้านซื้อรถให้เขาอีกแล้วอีกอย่างนะทุกเทศกาลอ่ะมึงก็ต้องมีของขวัญให้เขาอีกแล้วมึงดูประเทศไทยอ่ะปีปีนึงมีกี่เทศกาลแล้วถ้ามึงมีลูกขึ้นมานะไหนจะค่านมลูกค่าเรียนลูกค่าเรียนพิเศษลูกแล้วมึงต้องส่งเขาจนจบประถมมหาลัยมัธยมโอ้ต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะเว้ยแล้วแถมไม่พอมึงไปไหนเนี่ยไม่ได้เลยมึงจะโทรจิกมึงด่ามึงบ่นมึงว่ามึงทุกวี่ทุกวันมึงจะไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยมึงต้องอยู่กับเขากินก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ออกหัวก็ปวด
มึงดูกูดิโสดแบบเนี้ยดีจะตาย
เออว่ะ เออ สุดยอด ออกไป เฮ้ยพี่ลืมชาร์จแบตโทรศัพท์อะขอยืม power bank หน่อยดิ
โตเป็นคว ละลืมนั่นลืมนี่อยู่นั่นแหละทำอะไรก็หัดรอบคอบซะบ้างสิ
ทำไมเรื่องแค่นี้ซินต้องด่าพี่ด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะซิน พี่นอนดึกซินก็ด่าพี่นอนตื่นสายซินก็ด่าพี่นอนกรนเข้าน้ำนานสูบบุหรี่ซื้อของหน่อยซินก็ด่า อะไรอะไรซินก็ด่าด่าด่าพี่อย่างเดียวเลยอ่ะทำไมอ่ะซิน พี่ก็มีหัวใจนะเว้ยมีความรู้สึก พี่ไม่ชอบให้ซินด่าพี่อ่ะ พี่ชอบให้ซินตบพี่มากกว่า
มา